ให้พี่ขับแบบว่า ลอยดีไหมบอกไม่เอาแล้วพี่น้ำอ่ะพี่น้ำพี่เชนอ่ะพี่ขับให้มันลอยเลย หนูก็เลยบอกไม่เอา มันก็เลยออกมาเป็นคลิปแบบนั้นไงพี่ หนูบอกว่าไม่เอา ไม่เอา มันก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ค่ะสนุกได้ทำหลายอย่างเลยพี่นุ่นพาไปโน่นไปนี่ กลับกันแล้วค่ะกลับกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สวัสดีค่ะ ไปพายเรือ ไปพายเรือก่อน ไปพายเรือแล้วก็ไปขึ้น ATV ต้องเป็นคนไม่ชอบผจญภัยเลย ปีนเขาขึ้นหน้าผา ขับ ATV หรือว่าอะไรเงี้ยพายเรืออะไรเงี้ยไม่ชอบ แต่ว่ามาแล้วก็ เอาสักหน่อยฝืนๆเอาตอนแรกอะนะแต่พอเล่นไปมันก็สนุกดีนะ ให้พี่ขับแบบว่า ลอยดีไหมบอกไม่เอาแล้วพี่น้ำอ่ะพี่น้ำพี่เชนอ่ะพี่ขับให้มันลอยเลย หนูก็เลยบอกไม่เอา มันก็เลยออกมาเป็นคลิปแบบนั้นไงพี่ หนูบอกว่าไม่เอา ไม่เอา มันก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ค่ะสนุกได้ทำหลายอย่างเลยพี่นุ่นพาไปโน่นไปนี่ กลับกันแล้วค่ะกลับกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สวัสดีค่ะ ไปพายเรือ ไปพายเรือก่อน ไปพายเรือแล้วก็ไปขึ้น ATV ต้องเป็นคนไม่ชอบผจญภัยเลย ปีนเขาขึ้นหน้าผา ขับ ATV หรือว่าอะไรเงี้ยพายเรืออะไรเงี้ยไม่ชอบ แต่ว่ามาแล้วก็ เอาสักหน่อยฝืนๆเอาตอนแรกอะนะแต่พอเล่นไปมันก็สนุกดีนะ ให้พี่ขับแบบว่า ลอยดีไหมบอกไม่เอาแล้วพี่น้ำอ่ะพี่น้ำพี่เชนอ่ะพี่ขับให้มันลอยเลย หนูก็เลยบอกไม่เอา มันก็เลยออกมาเป็นคลิปแบบนั้นไงพี่ หนูบอกว่าไม่เอา ไม่เอา มันก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ค่ะสนุกได้ทำหลายอย่างเลยพี่นุ่นพาไปโน่นไปนี่ กลับกันแล้วค่ะกลับกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สวัสดีค่ะ ไปพายเรือ ไปพายเรือก่อน ไปพายเรือแล้วก็ไปขึ้น ATV ต้องเป็นคนไม่ชอบผจญภัยเลย ปีนเขาขึ้นหน้าผา ขับ ATV หรือว่าอะไรเงี้ยพายเรืออะไรเงี้ยไม่ชอบ แต่ว่ามาแล้วก็ เอาสักหน่อยฝืนๆเอาตอนแรกอะนะแต่พอเล่นไปมันก็สนุกดีนะ ให้พี่ขับแบบว่า ลอยดีไหมบอกไม่เอาแล้วพี่น้ำอ่ะพี่น้ำพี่เชนอ่ะพี่ขับให้มันลอยเลย หนูก็เลยบอกไม่เอา มันก็เลยออกมาเป็นคลิปแบบนั้นไงพี่ หนูบอกว่าไม่ เอา ไม่เอา มันก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ค่ะสนุก ได้ทำหลายอย่างเลย พี่นุ่นพาไปโน่นไปนี่ กลับกันแล้วค่ะ กลับกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สวัสดีค่ะ ไปพายเรือ ไปพายเรือก่อน ไปพายเรือแล้วก็ไปขึ้น ATV ตองเป็นคนไม่ชอบผจญภัยเลย ปีนเขาขึ้นหน้าผา ขับ ATV หรือว่าอะไรเงี้ยพายเรืออะไรเงี้ย ไม่ชอบ แต่ว่าเออมาแล้วก็ เอาสักหน่อยฝืนๆเอาตอนแรกอะนะ แต่พอเล่นไปมันก็สนุกดีนะ